สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือผลผลิตของเฮาในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บบักถั่ว บักเขือ บักนาว บักหุ่ง ต้นหอมสิไปทำการ อันนี้หว่าน อันนี้ไว้ ยังบ่ทันได้ขึ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่เราก็มีนะคะ ถอนมะเขือออกให้บักพริกต้นนี้ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือในปีนี้ปลูกบ่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ เพลี้ยหลาย คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางซื้อสลากบนล่างมาฝากด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แบบตรงๆ เลย เหมือนงวดที่แล้วนี่เข้า 46 ตรงๆ นะคะ สูตรนี้ งวดนี้ได้ 54 57 58 59 วิ่ง 5 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นสิจับหลักเป็น 5 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งยายวันได้ 6 กับ 7 เน้นไปที่ 57 นะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากบนล่างนะคะ ต้นหอมกระถางนี้ก็กำลังสิขึ้นงามแล้ว ต้องได้โละกระถางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ โละไปคั้นส้มดีกว่าเนาะ ไปทำผักดองดีกว่า มีกะหล่ำอยู่หัวหนึ่งอยู่ในตู้เย็น เรามีกะหล่ำ มีต้นหอม บ่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอีกรอบก่อนที่อำลาพาจากสำหรับคลิปนี้ สิพยายามลงคลิปให้เสมอๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ติดงานติดธุระ ส่วนมากก็ไปติดธุระอยู่โรงพยาบาลล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ สิไปหาถ่ายคลิปนำอ่างน้ำมนต์นำวัดนำวาคือแต่เก่าก็ไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ยุ่งยากกับผู้ป่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฝ้าผู้ป่วยงานก็บ่ได้เฮ็ด เงินก็บ่มี มาถ่ายคลิปเล็กๆ น้อยๆ เหรียญก็บ่ค่อยขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พอให้ยอดวิวยอดเหรียญขึ้น พอได้มีเงินมาซื้ออาหารเสริมให้คนป่วยเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยนำกันเด้อจ้า